เขาเรียกว่าไอติมทอด โอเคครับก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมก็แบบต้องมาทำไม้ทำมือแบบให้ผู้ชมดูนะแบบอะไรไม่รู้เนี่ยก็วันนี้ผมจะมาทำแบบเมนูอะไรก็เขาเรียกว่าไอติมทอดฟาร์มเฮาส์ที่เขาไม่ได้แบบสปอนเซอร์เฮ้ยลืมเอาไอติมมาเดี๋ยวไปเอามา ทำ2 วันนะแบบพรุ่งนี้ค่อยทำมาตอนนี้ก็แบบทำนิดหน่อยไปก่อนโอเคเจอกัน เดี๋ยวไปแกะกันเลยก็เตรียมอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะไอ้มีด ออกสื่อไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนด้วย นี่ก็แบบแกะเลยนะทำคนเดียวด้วยร้อนเนอะโห โคตรร้อนอ่ะนี่ก็แบบแกะมาเลย ไอ้นี่ก็แบบ โคตรอร่อย มันต้องใช้แบบ2 แผ่นป่ะวะ นี่เอามาตัดขอบกันก่อนฟึบฟึบฟึบนี่ก็ <coughs> เนี่ยก็ได้ละเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนเฮียหิว อ่ะเดี๋ยวไปตีไปเก็บก่อนเดี๋ยวตัดขนมปังก่อน เดี๋ยวเก็บก่อน โอเคครับก็มาละแก้วน้ำ ขนมปังที่เหลือก็ กินอร่อยอีกชิ้นหนึ่ง นั่งโชว์ เนี่ย นี่ก็แบบมาครอบอย่างเงี้ย เฮ้ย ใหญ่ไป ไม่ได้ครับไม่ได้เราต้องตัดแบบให้เล็กๆนิดหน่อยสลิมอ่ะเขาเรียกว่าสลิมฟ้าบโอเค นี่ได้2 แผ่นละนี่มันได้ป่าวะเอ้ยพอดีเลยเกินมานิดหน่อยเราต้องใส่ไอติมน้อยๆนะเว้ยนี่ก็แบบวางไป เดี๋ยวทำแบบทำแบบเลย รีบๆ เราก็เสร็จแล้วนะแม่งก็เหลือเยอะเลยอ่ะเหลือเยอะเลยไม่รู้จะไปทำอะไรต่อก็เนี่ย อุ้ยขาวจั๊วเลยเดี๋ยวผมไปเอาไอติมมาก่อนโอ้ยก็แบบเอามาแล้ว เดี๋ยวเอาเศษขนมปังก็โอ้โหเต็มเลย โอเคเดี๋ยวเอาของออกไปก่อน อ่ะมาละ ก็เอาลงไป นี่เฮ้ย ยังไม่ต้อง นี่ไอติมเราเตรียมนี้2 แผ่นเราต้องใส่ไอติมน้อยๆนะถ้าใส่เยอะแม่งจะปริประมาณนี้ใส่อีกใส่อีกใส่ไป ให้มันแบบกลมๆหน่อยอะทำครั้งแรกด้วยโอ้โหแบบโคตรอยากกินแล้วก็ต้องใช้ ถ้วยเนี่ยกด นี่มันก็ได้อย่างนี้นะเว้ย ไม่รู้มันจะปริเปล่า เฮ้ย โหปรินิดเดียวนี่แล้วต้องบีบเอาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไง ชิ้นแรกไม่เป็นไรหรอก นี่ก็แบบ ใส่นี่ไว้ เยสลู เฮ้ย น้องๆโอ้ยดูดิแบบ ชิ้นนี้โคตรดี โห ไม่มีปีเลยดูหูยบอกแล้ว ต้องเซียนสักหน่อยนะเว้ยมันก็จะมีบ้างนิดหน่อยนะที่แบบฟังไม่ค่อยสนิทนี่โอ้โหว้าวสุดยอดเลยน้อง ดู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 เยส โอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวตอนทอดเจอกันเลยถัดไปพรุ่งนี้เลยโอ้ยครับเดี๋ยวก็แบบไปทอดกันเลยเนี่ยก็โอ้โหแบบเพิ่งตื่นด้วยนะไปทอดกันเลยแบบรีบอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคไป let's go ครับแล้วก็แบบเอาออกมาจากช่องฟิตเลยนะ เอ้ยนี่ โอเคครับนี่ก็แบบรอน้ำมันเดือดเลยนะแบบโอ้ยร้อนๆเลยน้ำมันผมก็ทอดลองทอดไปชิ้นหนึ่งแล้วนะ ที่กินไปไม่แกะนิดเดียวเองเนี่ยที่กิน ผมกินแบบ ราดช็อกโกแลตเลย นี่ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนเดี๋ยวเจอกันโอเคครับนี่ก็น้ำมันน่าจะร้อนแล้วนะเอาลงไปเลย นี่เอาลงไปเลย มันต้องทอดแป๊บเดียวนะครับถ้าทอดเยอะมันจะแบบไหม้ก็ให้มันเหลืองๆพอโอ้ว้าวสุดยอด เดี๋ยวทอดเสร็จเจอกันบีบลงไปเลยนะนี่ โอ้โห บีบลงไปเยอะๆเลยโอ้โห นี่ ต่อไปก็ขอ ตามมะลินี่ครับก็บีบลงไปเลยนะ ใส่โคตรเยอะต่อไปก็แบบโรยหน้าสักนิดหน่อย นี่ครับ ก็จับโรยไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินเลย มากินกันเลยนะ นี่ โคตรอร่อยอ่ะนี่อุ้ยมีไอติมด้วยนะนี่ นี่ไอติมเน้นๆเลย โอ้ยมีควันด้วยนิดนึงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย